กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมกับกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลหาดใหญ่ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตรุ่นที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตการศึกษา การประถมศึกษาเขต สาม อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางฐิตารีเชื้อพราหมณ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ลงพื้นที่อำเภอนาทวี พบปะพูดคุย กับผู้เข้าร่วมอบรมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิต ภายใต้โครงการสร้างเสริมสุขภาพปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมอบรมเรื่องการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กในการรับมือสถานการณ์การกลั่นแกล้งในโรงเรียน แบบครบวงจรจังหวัดสงขลา รูปแบบการอบรม เป็นการให้ความรู้กิจกรรมเชิงปฏิบัติการ การค้นหาสาเหตุผลกระทบของปัญหาการกลั่นแกล้งเด็ก และแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยมีทีมวิทยากรจากกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้ความรู้ กลุ่มเป้าหมายเป็นครูประถมศึกษาและมัธยมศึกษา แกนนำชุมชน บุคลากรสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่า ห้าสิบ คน วัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อให้ครูในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาและภาคีเครือข่าย มีองค์ความรู้เกี่ยวกับวงจรการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียน มีแนวทางในการดูแลให้ความช่วยเหลือผ่านการทำงานร่วมกัน ระหว่างเครือข่ายสหวิชาชีพในโรงพยาบาล ครูนักเรียนและเครือข่ายในชุมชน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพเด็กในโรงเรียน ให้สามารถปรับตัวอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ ลดความรุนแรงของสถานการณ์ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพจิต